รหัสดาว 78 รายงานตัวครับ นี่เป็นคลิปพิเศษสำหรับคนเกิดวันอังคารนะครับ เมื่อเทวดาเสวยอายุรู้รอดรุ่ง ได้โปรดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปพิเศษอย่างนี้ในคราวต่อไปนะครับ ก็สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะครับ บางท่านก็อาจจะคงเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องเทวดาเสวยอายุมาบ้างนะครับ แต่ว่าเรื่องในลักษณะอย่างนี้นี่ค่อนข้างยาวนะครับ ดังนั้นผมจึงทำการย่อยเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อที่จะได้ฟังกันได้เป็นตอนๆนะครับ แล้วก็นำไปปรับใช้กันตามแต่สะดวกนะครับ ประโยชน์ของการได้ฟังคลิปเรื่องเทวดาเสวยอายุเนี่ยก็คือเราสามารถนำไปใช้ในการวางแผนชีวิตได้ครับ เพราะว่าในแต่ละช่วงเวลานั้นนะค่อนข้างมีความเฉพาะเจาะจงแล้วก็แน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อช่วงจังหวะไหนเหมาะสำหรับทำอะไร หรือว่าเราต้องรอคอยอีกนานไหมอะไรทำนองนี้เราก็จะได้ทราบไว้นะครับ คือช่วงที่ไม่ควรจะต้องลุยหรือทำอะไรบางอย่างเนี่ยเราก็ไม่ไปลงมือลุยหรือทำในสิ่งเหล่านั้นก็จะทำให้ไม่สิ้นเปลืองหรือก็ไม่เสียประโยชน์ไป ทีนี้เราลองมาดูกันครับว่าเทวดานั้นนะมีอยู่2ฝ่ายนะครับ ก็คือเทวดาฝ่ายสุภเคราะห์นะครับ ก็คือมีเทวดาพระจันทร์ พระพุธ พระพฤหัสบดีนะครับ พระศุกร์นะครับ ก็แทนด้วยเลข2เลข4เลข5เลข6ตามลำดับนะครับ ส่วนเทวดาฝ่ายบาปพระเคราะห์เนี่ยก็มีพระอาทิตย์ พระอังคารนะฮะ พระเสาร์แล้วก็พระราหูแทนด้วยเลข1เลข3เลข7แล้วก็เลข8ตามลำดับ ที่เห็นวงอยู่ในสีแดงนั่นนะครับ นั่นแหละครับก็คือเทวดาพระอังคาร ซึ่งเป็นเทวดาที่จะเสวยอายุของตัวท่านซึ่งเป็นคนเกิดวันอังคารนี้ในเบื้องแรกเลยนะครับ ก็ยอมรับว่าการที่มีเทวดาฝ่ายบาปเคราะห์เนี่ยมาเสวยก่อนนะก็ เรียกได้ว่าได้ยากก่อนนะครับ <laughs> คือการได้ยากเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ การได้ยากนี่ก็เหมือนกับการได้ฝึกฝนในสิ่งที่เรียกว่ายากไว้ก่อน คือการความยากนี่ก็มีประโยชน์นะครับ ความยากเนี่ยมันคือทำให้เรารู้จักอดทน ความยากเนี่ยรู้จักทำให้เราเกิดความทะเยอทะยานอะไรต่างๆ ดังนั้นไม่ใช่ว่าเรื่องของความยากความลำบากเนี่ยมันจะไม่มีผลดีซะทีเดียว ทีนี้เรามาดูกันว่าเป็นอย่างไร จังหวะที่เสวยอายุเนี่ยฮะก็จะไล่เรียงกันไปนะครับ ในเบื้องแรกก็พระอังคารเสวยก่อนครับ แน่นอนเราเกิดวันอังคารนะครับ ต่อมาก็เป็นพระพุธนะฮะ พระเสาร์ พระพฤหัส พระราหู พระศุกร์ พระอาทิตย์ แล้วก็พระจันทร์นะครับ คือการเสวยเนี่ยก็จะเรียงลำดับกันไป จะสังเกตเห็นว่าจะมีการสลับเป็นสุภเคราะห์บาปเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยไปนะฮะ คือจะไม่มีดีตลอดแนวหรือว่าเสียตลอดแนวนะครับก็ ดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามีจังหวะให้ตั้งตัวนะมีจังหวะให้ตั้งตัว ไม่ใช่ว่าโอ้โหหนักตลอดเลยโอ้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเรามาดูตอนต้นๆนะครับว่า วัยที่เราอยากได้วัยที่เราอยากมีนั่นนะก็คือแน่นอนครับใครๆก็อยากจะอยู่ในช่วงวัยพฤหัสนะวัยพฤหัสมีระยะเวลา19ปีนะครับแต่ก่อนที่จะถึงวัยพฤหัสนั้นนะลองมาดูสิครับว่า ในช่วงที่พระอังคารเสวยอายุนั้น8 ปีนะฮะ พระพุธก็เสวยอายุ 17 ปี พระเสาร์ก็ 10 ปี ดังนั้นเนี่ยกว่าจะถึงจังหวะที่พระพฤหัสเนี่ยไปเสวยอายุเนี่ยระยะเวลาต้องถึง 35 ปีนะครับ ดังนั้นเทวดาพระพฤหัสนะครับจะเสวยอายุเป็นเวลา 19 ปีนะฮะเขาตั้งแต่ช่วงอายุตั้งแต่ 35 ถึง 54 วัยพฤหัสเป็นวัยที่ดีครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นวัยที่เรียกว่าเหมาะกับการทำมาหาได้นะครับ เหมาะกับการทำมาหาได้ กว่าจะมาถึงวัยนี้ต้องผ่านเทวดาที่เป็นเทวดาฝ่ายบาปเคราะห์เนี่ย ถึง 2 องค์นะครับ ซึ่งคือพระอังคารและก็พระเสาร์ซึ่งเรียกได้ว่าค่อนข้างหนักหน่วงนะครับโอ้โหการผ่านพระเสาร์เนี่ยเป็นเรื่องหนักหนามากนะฮะดังนั้นเนี่ย การที่ คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยจะรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตมันค่อนข้างจะยากลำบากเนี่ยนะฮะกว่าจะถึงวัยพฤหัสเนี่ยก็ถือว่า เอาเรื่องเอาเรื่องนะฮะเพราะว่าเด็กเนี่ยนะลองนึกดูถึงตอนเด็กๆเนี่ยเป็นวัยที่ใครๆก็อยากจะมีความสุข แต่ว่าเจอ พระอังคารเสวยเข้าไปเนี่ยนะในจังหวะตรงนั้นเนี่ยก็ยอมรับว่าค่อนข้างหนักนะฮะค่อนข้างหนักนะฮะดังนั้นเนี่ยคุยกับคนวันอังคารส่วนใหญ่แล้วจะบอกได้เลยว่าช่วงตอนเด็กๆเนี่ยจะเป็นช่วงที่ลำบากแล้วก็ค่อนข้างจะบางคนสำหรับบางคนนะฮะก็ขาดแคลนทีเดียวนะครับ ไม่ค่อยจะมีสิ่งที่ตัวเองที่จะได้ถูกใจได้อะไรเท่าไหร่นะครับ พอมาถึงในช่วงเรียกว่าอายุ 25-35 นี่ถือว่าโอ้โห คนอังคารเนี่ยเข้าเบญจเพสเหมือนอย่างที่เขาพูดจริง ๆ เลยนะ การที่ชีวิตของเราต้องมารับผลต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นไปตามบุพกรรมของเราแต่ละคนนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าได้จัดสรรมาแล้ว แล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ ไม่ได้จริงๆ บุพกรรม กรรมในอดีตเราแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่เราสร้างกุศลกรรมที่ดีเพิ่มได้ด้วยการทำทาน ทานที่ดีก็คือทานที่ผู้ให้ให้โดยไม่เจาะจง และผู้รับก็ยินดีพร้อมรับ เป็นทานที่มวลเหล่าภูตผีมาร่วมอนุโมทนา เทวดาต่างลงมาสรรเสริญ ผู้สนับสนุนช่องของเรามีตัวช่วยในการทำบุญเสริมชะตามานำเสนอ สำหรับแฟนคลับช่องรหัสดาว 78 หรือผู้ได้ยินได้ฟัง สิทธิพิเศษซื้อผ้าดิบบริจาคชุดพลังบุญในราคา 120 บาท อาภรณ์ผืนสุดท้าย ใช้ปกคลุมหุ้มห่อร่างผู้เสียชีวิตให้เรียบร้อย เมื่อทำทานแล้วอย่าลืมอุทิศผลบุญนั้นให้กับเทวดาที่คุ้มครองรักษาตัวเรา และไม่ลืมอุทิศผลบุญให้กับมนุษย์หรือสัตว์ที่เราเคยเบียดเบียน ให้มีส่วนในผลบุญนี้ ให้กรรมที่มีต่อกันเป็นอโหสิกรรม กลับร้ายกลายเป็นดี สั่งซื้อได้โดยแอดไลน์@บุญ59 @BOON59 อย่าลืมใส่เครื่องหมายแอดด้วยนะครับ จะให้ส่งไปที่บ้านไปบริจาคเอง หรือให้ส่งต่อเป็นสะพานไปให้ที่กู้ภัยมูลนิธิก็ได้ ผืนเดียวก็ทำได้ครับ เสริมพลังบุญ ขอบุญเสริมส่งให้ร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวยครับ ครับขอพูดย้อนไปนิดนึงนะครับ ก็เรื่องเกี่ยวกับที่เรามักจะได้ยินเรื่องเบญจเพสเบญจเพสนะสมัยผู้ใหญ่เขาพูดกันผมว่านะครับ <laughs> คำพูดอันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารที่สุดนะครับเพราะเบญจเพสในความหมายของผู้หลักผู้ใหญ่นั้นหมายถึงช่วงจังหวะที่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในช่วงอายุ 25 ปีไปแล้วนะครับ ซึ่งในจังหวะที่อายุ 25 ปีนะฮะของคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะครับ มันจะเป็นจังหวะที่เรียกได้ว่าเทวดาพระเสาร์เนี่ยมาเสวยอายุพอดีนะครับ เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับ เป็นจุดเปลี่ยนที่เรียกได้ว่าจดจำกันไปทั้งชีวิตกันเลยทีเดียว เพราะว่าจะเป็นจังหวะที่ค่อนข้างจะยาวนานนะครับ ตัวเองเองก็เพิ่งจะเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับ เรียกได้ว่ามาเจอเรื่องหนักๆ มาเจอเรื่องแรงๆนะครับ แต่ว่าการที่ได้เจอเรื่องหนักเรื่องแรงเหล่านี้เนี่ยก็มีข้อดีนะครับ เพราะว่าเรียกได้ว่าสามารถที่จะผลักดันให้เนี่ยเกิดความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะมี ปัญญากันอย่างได้มากกว่าปกติกันเลยทีเดียวนะครับระยะเวลาที่เสาสวยอยู่เนี่ยถึง 10 ปีทีเดียวก็ถือว่านานพอสมควร ในช่วงที่พฤหัสเสวยนะฮะอายุ 35-54 เนี่ยนะฮะเป็นวัยที่เรียกได้ว่าทำมาหาได้นะครับทำเท่าไหร่ได้เท่านั้นนะครับไม่มีเขาจับยัดใส่มือโอกาสพรั่งพรูหลั่งไหลนะครับเรียกได้ว่าโอ้ทำกันลืมตายกันเลยทีเดียวนะครับ ยิ่งคนที่เกิดวันอังคารแล้วยัง เป็นมีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวด้วยนะฮะโอ้โหอันนี้เรียกว่าทำกันแหลกเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ย จังหวะเวลาเหล่านี้ในชีวิตเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่ารอไม่นานนะครับ ก็เรียกได้ว่ายังเป็นหนุ่มเป็นสาวยังแข็งแรงอยู่อายุ 35-54 เนี่ยจะเป็นช่วงที่เรียกได้ว่าเหมาะกับวัยทำงานจริงๆนะครับ ดังนั้นจังหวะตรงนี้สำหรับคนเกิดวันอังคารแล้ว ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ เหมาะนะฮะทีนี้เนี่ยสำหรับหนุ่มสาวนะครับก็เรียกได้ว่า ถ้ายังไม่ถึง 35 ก็รออีกสักนิดนึงฮะจังหวะเวลาที่ดีๆเนี่ยก็จะมาถึงนะครับ ก็ ส่วนท่านที่เรียกได้ว่าเลยจังหวะไปแล้วอะไรพวกนี้นะฮะก็ ยังมีช่วงล็อกอื่นที่ดีอีก ซึ่งผมก็จะทยอยบอกในคลิปต่อไปนะฮะตอนนี้ก็ถือว่า จดจำช่วงเวลาเหล่านี้เอาไว้ก็สอนลูกสอนหลานไว้นะครับ บางทีเราเองก็มีลูกมีหลานที่จะต้องเกิดในช่วงวันนี้ตรงนี้ไปเราก็สามารถบอกเขาได้ว่าช่วงไหนที่มันลำบากลำบากยังไงอะไรประมาณไหนยังไงอย่างเงี้ยนะครับก็เราใช้ประสบการณ์ใช้เรื่องราวในชีวิตของตัวเรานั่นแหละเป็นคำสอนของตัวเขาเลย โดยเอาจังหวะเทวดาเสวยอายุเนี่ยเป็นตัวบอกเป็นตัวกล่าวไป ก็ จังหวะเวลาในช่วงชีวิตของคนเรานะครับ มีความจำเป็นหากเรารู้ก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะรู้ว่า เราต้องอยู่ในความยากลำบากนั้นอีกนานแค่ไหนนะครับ ถ้าเราพ้นแล้วนะฮะเราจะทำอะไรเราคิดอ่านได้นะครับ ในจังหวะที่ติดอยู่ ในช่วงตรงนั้นเนี่ยบางทีมันคิดไม่ออกฮะแต่เขาต้องการความหวังต้องการความ เห็นแสงสว่างว่าเมื่อไหร่เราจะพ้นตรงนั้นมา ทีนี้เนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็จะพ้นออกมาได้ไม่เหมือนกันนะฮะสำหรับบางท่านที่เกิดวันอังคารนี้ต้องเกิดวันอังคารจริงๆนะครับ จึงจะเป็นในลักษณะอย่างนี้ บางท่านเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดหลังเที่ยงคืน แต่ยังไม่สว่างเป็นวันอังคารเนี่ยก็ยังไม่นับเป็นคนเกิดวันอังคารนะฮะก็ยังต้องถือเป็นคนเกิดเป็นวันจันทร์อยู่ดังนั้นเนี่ยลองไปเช็คดูให้ดีๆกับ แอปพลิเคชันต่างๆใน Google นะครับก็จะทราบว่าท่านเกิดวัน